แม้โลกจะเปลี่ยน แต่ความกตัญญูยังสำคัญเสมอ ความกตัญญูเป็นคุณธรรมที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทย และหลายสังคมทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของความสัมพันธ์ระหว่างลูกหลานกับบุปการี แนวคิดดั้งเดิมของความกตัญญูมักถูกตีความว่าเป็นหน้าที่ในการดูแลเลี้ยงดูพ่อแม่ยามชรา เชื่อฟังคำสั่ง และตอบแทนบุญคุณอย่างสุดความสามารถ อย่างไรก็ตาม ในยุคสมัยใหม่ที่สังคมโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี และวิถีชีวิต ความหมายและการแสดงออกของความกตัญญูอาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่รูปแบบเดิมๆอีกต่อไป บทความนี้จะสำรวจว่าความกตัญญูยังคงมีความสำคัญในยุคสมัยใหม่ได้อย่างไร และการแสดงออกถึงคุณธรรมนี้ได้ปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบใดบ้าง เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของโลกปัจจุบัน ความหมายของคำว่า ความกตัญญู ก่อนจะพูดถึงความกตัญญูในยุคสมัยใหม่ เรามาย้อนทำความเข้าใจความหมายดั้งเดิมของมันกันก่อน ความกตัญญูคือการรู้คุณ หรือระลึกถึงบุญคุณที่ผู้อื่นได้กระทำต่อเรา ซึ่งในที่นี้มักหมายถึงบุญคุณของบิดา มารดา ครูบาอาจารย์ หรือผู้มีพระคุณอื่น ๆ ความกตเวทิตาคือการตอบแทนคุณ หรือแสดงออกซึ่งความสำนึกในบุญคุณนั้น ไม่ว่าจะด้วยกาย วาจา หรือใจ ดังนั้น ความกตัญญูจึงไม่ใช่เพียงแค่การรับรู้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการลงมือทำเพื่อตอบแทนคุณความดีที่ได้รับมา บริบททางสังคมที่เปลี่ยนไปในยุคสมัยใหม่ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมหลายประการ ส่งผลต่อการตีความและการแสดงออกถึงความกตัญญู โครงสร้างครอบครัวที่เล็กลงและแตกแยก จากครอบครัวขยายที่หลายเจเนอเรชันอยู่ร่วมกันในบ้านเดียวกัน สู่ครอบครัวเดี่ยวที่พ่อแม่ลูกอยู่กันตามลำพัง หรือแม้แต่ครอบครัวที่แยกกันอยู่ทำให้การดูแลใกล้ชิดทำได้ยากขึ้น การย้ายถิ่นฐานเพื่อการทำงาน ลูกหลานจำนวนมากจำเป็นต้องย้ายไปทำงานในเมืองใหญ่หรือต่างประเทศทำให้ไม่สามารถอยู่ใกล้ชิดดูแลพ่อแม่ได้ตลอดเวลา ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ภาระทางการเงินที่หนักอึงทำให้ลูกหลานอาจประสบปัญหาในการดูแลพ่อแม่ทางด้านการเงินได้อย่างเต็มที่ บทบาทของผู้หญิงที่เปลี่ยนไป ผู้หญิงมีบทบาทในการทำงานนอกบ้านมากขึ้นทำให้เวลาในการดูแลพ่อแม่ลดลงเมื่อเทียบกับอดีต เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท การสื่อสารที่ง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยีทำให้การติดต่อสื่อสารกับพ่อแม่ที่อยู่ห่างไกลเป็นไปได้มากขึ้น แนวคิดปัจเจกนิยม สังคมให้ความสำคัญกับความเป็นปัจเจกบุคคลมากขึ้นทำให้บางครั้งเกิดช่องว่างระหว่างความต้องการส่วนตัวกับหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติต่อครอบครัว ความรู้ด้านสุขภาพและผู้สูงอายุ การมีข้อมูลและบริการสำหรับผู้สูงอายุมากขึ้นทำให้การดูแลไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงครอบครัวอีกต่อไป ความกตัญญูในยุคสมัยใหม่ การปรับเปลี่ยนที่ยังคงคุณค่า แม้บริบทจะเปลี่ยนไป แต่คุณค่าของความกตัญญูยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เพียงแต่รูปแบบการแสดงออกอาจมีความยืดหยุ่นและหลากหลายมากขึ้น เพื่อให้สอดรับกับวิถีชีวิตของคนในยุคปัจจุบัน 1. การให้เกียรติและเคารพการตัดสินใจ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเปิดกว้าง พ่อแม่จำนวนมากมีความรู้และประสบการณ์ในแบบของท่าน การให้เกียรติความคิดเห็น การตัดสินใจและวิถีชีวิตของท่าน รวมทั้งไม่ดูถูกหรือมองข้ามภูมิปัญญาของท่าน ถือเป็นรูปแบบหนึ่งของความกตัญญูที่สำคัญ แม้ลูกจะมีความคิดที่แตกต่าง ก็ควรสื่อสารอย่างเคารพและหาจุดร่วมกัน 2. การใส่ใจและดูแลสุขภาพกายใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในทุกยุคสมัย ลูกควรดูแลเอาใจใส่เรื่องสุขภาพของพ่อแม่ พาไปพบแพทย์เมื่อเจ็บป่วย จัดหาอาหารที่มีประโยชน์ และที่สำคัญคือการดูแลสุขภาพใจของท่าน ด้วยการพูดคุย รับฟังปัญหา ให้กำลังใจ และไม่สร้างความกังวลใจให้ท่าน การที่พ่อแม่มีความสุข สบายใจและมีสุขภาพที่ดี ถือเป็นการตอบแทนคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 3. การสื่อสารและเชื่อมสัมพันธ์สม่ำเสมอ แม้จะอยู่ห่างไกลกัน การใช้เทคโนโลยี เช่นโทรศัพท์ วิดีโอคอล หรือโซเชียลมีเดีย ในการติดต่อสื่อสารกับพ่อแม่เป็นประจำ การไถ่ถามความเป็นอยู่ การเล่าเรื่องราวในชีวิตให้ท่านฟัง และรับฟังเรื่องราวจากท่าน จะช่วยกระชับความสัมพันธ์และทำให้ท่านรู้สึกไม่โดดเดี่ยว นี่คือรูปแบบความกตัญญูที่สำคัญในยุคที่ลูกหลานต้องไปทำงานต่างถิ่น 4. การแบ่งเบาภาระและสร้างความมั่นคงทางการเงิน หากลูกมีความพร้อม การช่วยเหลือด้านการเงิน หรือการวางแผนทางการเงินเพื่อสร้างความมั่นคงให้พ่อแม่ในยามชรา เช่น การทำประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือการจัดสรรเงินออมให้ท่าน ถือเป็นการตอบแทนคุณที่ช่วยลดความกังวลใจของท่านได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าลูกทุกคนต้องแบกรับภาระทางการเงินทั้งหมด แต่ควรช่วยเหลือตามกำลังและความเหมาะสม 5. การเป็นคนดีและสร้างความภาคภูมิใจ การประพฤติตนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัว ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร และเป็นที่เชิดหน้าชูตาของครอบครัว ถือเป็นการตอบแทนคุณที่ทำให้พ่อแม่รู้สึกภาคภูมิใจ และมีความสุขที่สุด เพราะไม่มีอะไรจะทำให้พ่อแม่สุขใจได้เท่า กับการเห็นลูกเป็นคนดี และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข 6. การให้เวลาและประสบการณ์ที่มีคุณภาพ ในยุคที่เวลาเป็นสิ่งมีค่า การจัดสรรเวลาเพื่อไปเยี่ยมเยียนใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น รับประทานอาหาร ดูหนัง ไปเที่ยว หรือทำบุญร่วมกัน ถือเป็นการมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด การสร้างประสบการณ์ดีๆ ร่วมกัน จะช่วยเติมเต็มความทรงจำอันมีค่า และกระชับสายสัมพันธ์ในครอบครัว 7. การยอมรับและสนับสนุนความสุขของพ่อแม่ ในยุคสมัยใหม่ที่ผู้สูงอายุมีความหลากหลายมากขึ้น บางท่านอาจมีความสนใจ งานอดิเรกหรือความสุขในแบบของตนเอง การยอมรับและสนับสนุนความสุขของท่าน ไม่ว่านอกกรอบดั้งเดิมเพียงใด เช่น การอนุญาตให้ท่านมีอิสระในการใช้ชีวิตตามที่ท่านต้องการ หรือการสนับสนุนให้ท่านได้ทำในสิ่งที่ท่านมีความสุข ถือเป็นการตอบแทนคุณด้วยความเข้าใจ 8. การไม่สร้างความกังวลใจหรือปัญหา ความกตัญญูพื้นฐานที่สุดคือ ไม่สร้างภาระ ไม่สร้างความเดือดร้อนหรือความกังวลใจให้พ่อแม่ การใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความรับผิดชอบ ไม่ข้องเกี่ยวกับอบายมุขหรือปัญหาต่างๆ ที่จะทำให้ท่านต้องเป็นห่วง ถือเป็นการตอบแทนคุณด้วยการทำให้ท่านสบายใจ 9. การดูแลตัวเองให้มีความสุขและเข้มแข็ง พ่อแม่ทุกคนย่อมอยากเห็นลูกมีความสุข การที่ลูกสามารถดูแลตัวเองได้ มีความสุขในชีวิต และเข้มแข็งพอที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ ถือเป็นการตอบแทนคุณทางอ้อมที่สำคัญ เพราะเมื่อลูกมีความสุข พ่อแม่ก็พลอยสบายใจไปด้วย 10. การสืบทอดคุณธรรมและสิ่งดีงาม ความกตัญญูยังรวมถึงการสืบทอดคุณธรรม ความดีงาม และภูมิปัญญาจากพ่อแม่สู่ลูกหลานรุ่นต่อไป เพื่อให้คุณค่าเหล่านี้ยังคงอยู่ และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เป็นการรักษาคุณงามความดีที่พ่อแม่ได้ปลูกฝังมาให้ ความกตัญญูในยุคสมัยใหม่ ยังคงเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการดำรงอยู่ของครอบครัวและสังคม แม้รูปแบบการแสดงออกอาจจะปรับเปลี่ยนไปตามบริบทของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป แต่แก่นแท้ของการรู้คุณสำนึกคุณและตอบแทนคุณ ยังคงเป็นหัวใจหลัก ความกตัญญูไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่ แต่คือความรัก ความเข้าใจและการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ระหว่างลูกหลานกับบุปการี การแสดงออกถึงความกตัญญูอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าด้วยการใส่ใจดูแลสุขภาพ การสื่อสารที่สม่ำเสมอ การแบ่งเบาภาระ หรือการเป็นคนดี ล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างความสุขให้พ่อแม่ และนำมาซึ่งความสุข ความเจริญ และความสงบในจิตใจของตัวเราเองอย่างยั่งยืน